บ่าวไทโส้สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เอาตรงไหน มุมไหน
เอา
มุมโน้นแหละ
เอาจุดที่แจ้งไปหน่อย เอานี่ จุดที่แจ้งมาเตียง
ไปโน้น
เห็นผลงานยังเมื่อเช้านี่ เอากินหรือเปล่า แบ่งกันกินดิ เหรอ เหรอ เอานอนบ้านมา เอาหนูมีหนูนี่ เอาบ้านนะ ที่บ้าน อย่างนี้แหละ ได้โชว์อะไรนะ เอาเจ้า หนู นี่ใส่บ่วงมาดิ อะไร โอ้โห โอ้ นะครับ โอ้ เอ็ดในคนอะไรมาไอ้ที่นะ ลุงพลังมาเลย เออ เออ
ก็มีของมาเซอร์ไพรส์
โอ้ นะครับผม
อารมณ์ดมใหญ่
เอาดม ดม หอม
รอพี่บ่าวตั้งแต่เช้า
ไม่ก็
เมื่อไหร่จะมา
อย่าว่ามัน
คนหาอยู่
หาอยู่กินเลาะทั่วทิพย์เลย
นะครับ เออ คุณยาย
โอ้โห
ครับผม โอ้
ล็อกเกอร์ใส่เงิน
ฮะ โอ้ พี่บอยใส่เงินเลย ใส่กระเป๋าหน่อยก็พอ
เออ ตู้เซฟ
โอเคครับผม เอ็นในคนเลยมาไม่รู้สินะ ลุงพลังเลย มีล้อด้วย
นี่
คืออะไรนี่
เดี๋ยว
บอกว่าตู้เซฟ ให้เจ้าใส่เงิน
โอ้ นะครับผม
เดี๋ยวไปยืนก่อน เดี๋ยวเอารถออกก่อน
อ๋อ เดี๋ยว
เออ เงินเต็มคันเลย คุณตาบอก โอ้ ใส่เลยพี่บ่าว ล้นนั่น
โอ้ย มันจะว่าใส่ออก มีแต่ออกออกอย่างเดียวเลย ไม่มีเข้าเลยสิ เฮ้ย
เออ
ขากรอบ ขาฟรี
โอ้ บันไดใหม่เนาะ สวยงาม
เออ เดี๋ยวทำลูกกรงอยู่ เดี๋ยวว่างก่อน ยังได้ยัง
นี่นะท่านผู้ชม บันไดใหม่ เอา ขออนุญาตส่งมอบ
ครับผม
เออ เรียบร้อย
ครับผม คืออะไรเนี่ย
ยกปูเลย
จาก
จากผู้ใหญ่ใจดี
ว่า
ผมประกอบตั้งนานกว่าจะได้
นี่ประกอบเหรอ
ประกอบเอง
อ๋อ ได้ป่ะ
อะ
ได้ป่ะ
เปล่า ไม่ได้
ได้ทุกคนป่ะ
ฮะ
ไม่ ได้เจ้าคนเดียว
เฉพาะเจ้า
ฮะ พิเศษเหรอ
พิเศษ
พิเศษ
ครับผม ครับผม
ทางผู้ใหญ่ใจดีท่านสั่งเอาไว้ให้เจ้าเนี่ย เอาไว้ตรงข้างๆ กับ
ตู้
หัวนอน หรือว่าเอาไว้ใส่ของใส่อะไรของเจ้า เจ้าก็ล็อกเอาไว้ นี่
ใส่อะไรเนาะเนาะ ใส่
โอ้
ใส่กบบ่
ยายไม่ได้ปั๊มกุญแจอีกแล้วเบ้อ
เอากบใส่ เงินก็มีใส่ เงินมีใส่
ใส่เงิน
เงินมีใส่หรอก โอ้ นะผมอย่างดีครับผม
สโบไปจุโกจุโนนะ
ใส่เงิน
ขอบคุณ
แล้วก็ เออ
คนเดียวกันกับ
ความสำคัญนะเนาะ เอกสาร เอกสารเนาะ
อ๋อ นะครับผม
คนเดียวกันกับที่มอบที่นอนให้
อ๋อ
นิดหน่อยก็เก็บเอาไว้
ครับผม
อ๋อเลย
และที่สำคัญ
ในกล่องนะไม่รู้ว่าอะไร
เอามีดมา เซอร์ไพรส์สิ
อันนี้ของเจ้าด้วยกันหรือเปล่า
เจ้าเดียวกัน
คนเดียวกัน อันนี้ก็เหมือนกัน
ขอบคุณมากครับผม
คนเดียวกันกับที่ให้ที่นอนเจ้า
อ๋อ นะครับ
เข้าใจ รู้
ยังไม่รู้เนาะ
มานั่งเปิดดูสิ
ไม่รู้เลยว่าอะไร
ลุ้นสิ เอา
ดูดู
แกะดู
เอามีดนะ มีดเอาไหม
ให้
เอามาลุ้นด้วยกันนะท่านผู้ชม
จ้ะ
เออ
คืออะไรนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผม
ผมก็ยังไม่รู้นะข้างในคืออะไร
โอ้ ยัง
อะไรอะ
ยัง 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 ยัง
เอ้ย ซองกล่องมา
ฮะ
ซองกล่องตัว
นี่นะ FC ท่านนะ ก็
ไม่ได้เที่ยว
สบังค่ะ สบังกองเอ้ย
อะไร อู้ มีกล่องอีก
อย่าบังสิ
อะไร ในท้ายคืออะไร
ไม่รู้
โอ้
อ๋อ ของสำคัญ สงสัยของสำคัญมั้งนี่
ติ๊ก ติ๊ก
นี่ไง เจ้าเปิดข้างดากนะ
ดักเลย
ดักเลยนะเออ
เปิดเลย
มีเปิดหัวเปิดดักมันไม่ใช่
อะไร
โคมไฟ โคมไฟ โคมหัวเตียง
โคมไฟหัวเตียง
โคมหัวเตียง เพราะว่านะ
ใช่เหรอ
เจ้าจะได้มีแสงสว่าง
โอ้
สวยเลย
กันยุง
รถเลยคุณแมว
ไม่ นี่โคมหัวเตียงไง
โคมไฟไง ไม่ต้องเปิดไฟก็
โอ้ย จะรู้ ที่นอนมันไม่น่าดูเลย
รีวิว รีวิว รีวิว
จะรู้ อย่าเพิ่งรีวิว มันรก รก รก
เออ เดี๋ยว เสียบไฟดูก่อน
โอ้โห
อันนี้สรุปก็มันคือโคมไฟเหรอ
น่าจะเป็นงั้นแหละประมาณใช่
โคมไฟ โคมไฟ
โอ้ มีปลั๊กด้วย
หัวเตียง หัวเตียง
อ๋อ มีปลั๊กไฟ มีที่ชาร์จแบต
โอ้ย
โอ้ย
ไหน
โอ้
คนมันจะสมกับโคมไฟไหมเนี่ย
เตียงผม
สม สม
พี่บ่าว ดูแล้ว
ไม่รู้ก่อนไหมล่ะ
มันจะเหมาะสมกับเจ้าหรือเปล่า
นี่แหละปัญหามาได้เยอะอยู่
เอาเสียบ เสียบ เสียบดูเลย สวัสดีเร็ว
โอ้ มันเป็นโคมไฟแบบมี USB เนาะ ก็คือเสียบที่ชาร์จแล้วก็มีปลั๊กไฟเนาะ
อ๋อ
เออ
สำหรับเสียบปลั๊กไฟ
โอ้ แล้วพังระเบิดหมดโทรศัพท์ เย้
เออ
ห่วย
เออ
อย่านะ
อะไรเลย
ไม่ใจดีกับอาจารย์นะ
เวลาเราไปทำงานเราก็พกอันนี้ไปด้วยสิ
เออ
เพราะว่ามันมีที่ปลั๊กเสียบด้วย
นี่คืออะไรเนี่ย
เสียบไฟก็ได้ ปูธรรมดาก็บืนเนาะ
คู่มือ แล้วคู่มือตั้งทีไหม
มีแต่คู่มือครับ
คู่มือตั้งกล้องอันตัวตัวไปมีคู่มือ
ทำเลย
ดูไอ้ช่าง ไอ้ช่าง
อ๋อ ตั้งมือถือ ตั้งมือถือ พี่บิ๊ก พี่บิ๊กมา
อ๋อ นี่เหรอ ตั้งมือถือบอก
นี่ นี่
อ๋อ ตั้งมือถือเสียบชาร์จ
ทันสมัย
สุดยอดแล้วพี่ โอเคครับผม
ไปเอากระพีเลยเนาะ
เออ
ไหน ไหน เสียบดูสิไหน รีวิวสิ รีวิวของสิ
เจ้ามีที่
ขึ้น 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 หำ ต่อย ขึ้น
ยากเลยเนาะ
เอ้า
อ๋อ วิว วิว
วิวก็วิวสิ
ไปเสียบ
ไม่ให้วิวต้องวิว
ถึงหรือเปล่า
โอ้ สายไฟยาวมากเลย
ใช่สิ
โอ้ เวลาเจ้าขึ้นบ้านเจ้าไม่ค่อยถอดรองเท้า
เออถอดแล้วบ้านแก
ไม่ คนสะอาด
อ๋อ สิ มีคนกวาด
เออ โอ้ย
นั่นไง
กดอะไร มีอะไรสีป่ะ
ไม่ สีเดียวนั่นแหละ ดู
ปิด ปิด เปิด
กดสองสีหน่อยให้ สองสี
โอ้
สองสี สามสีสามสี
รถ
โรแมนติก โรแมนติก รอปีใหม่
อ๋อ นี่บรรยากาศ
โอ้โห เฉลยแล้ว
สลัวสลัว
โอเค
พอแล้ว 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 อย่ารีวิวเกิน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณสรุป
ขอบคุณทางการ
ที่เมตตาเพิ่นเนาะ
ขอบคุณทางการซะ
ครับ ก็ขอบคุณครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม คุณ
หมวกเปิดหน่อยค่ะ
คุณนี่หรอ
คุณแมว
คุณนั่นแหละ คนที่เรารู้จักกันเนาะ
ว่าจะพูดเลย
พูดเลย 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 พูดเลย
ครับ ก็ขอบคุณมากมายครับผม ไม่พูดนะครับ ก็ขอมีสุขภาพแข็งแรงครับผม
ครับผม
ร่ำรวย ร่ำรวยครับผม รอครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอ้ย เจ๊ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นจนพูดไม่ถูกนะครับผม เอ็ดในพกมาจนน่ากลัว นึกว่าอะไรนะ ก็
นี่นะท่านผู้ชม
ตู้กับไฟหัวเตียงนะครับผม
ใช่
อ๋อ ขอบคุณมากมายนะครับผม
หัวเตียง เอาไว้ใช้
เดี๋ยวว่างๆรีวิวให้ดูครับผม จัดห้องก่อน
เอาเนาะ แบบจังหวะแบบเปิดอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ นั่นแหละ โรแมนติก โรแมนติกนะพอดี
ปีใหม่ใช่ไหม จะได้แบบ
น่าจะ
บรรยากาศโรแมนติกปีใหม่เหรอ
เออ เออ ไอ้เร็ว ไอ้เร็วไม่นานหรอก ไอ้เร็วนั่นแหละ
นั่นน่ะ
นะครับผม
ซักแบบอันอะไรนะ
ฮะ
ซักผ้า ผ้าปูที่นอนอะไรรอเลยใช่ไหม
อ๋อ ผ้าปูสะอาดแล้วมัน อันนั้นมันมีสองตัว ได้อยู่ เดี๋ยวซักไว้ก่อน
เข้ามาปุ๊บเอาใหม่ใส่
ใช่
นั่นน่ะ
อ๋อ มีแผน มีแผน
เออ ไม่ธรรมดา
ครับผม โอเคนะครับผม
โอเคครับผม ฝากไว้
ขอบคุณมากครับ ครับผม
ขอบพระคุณผู้ใหญ่
คุณแมว คุณแมว คุณแมว
ที่เมตตาเนาะ นะ ส่งนะสิ่งดีๆ ให้
ครับผม
เรา ให้บ่าวไทโส้นะครับผม
ครับ
ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ
ครับ ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม รอครับ สวัสดีครับ